พูดด้วย กดแล้ว สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ เนี่ยนะเซบังไฟนะครับ หัวเซบังไฟข้างหน้านี่เป็นบ้านโพวานะ เลี้ยวซ้ายไปโพวาเลี้ยวขวาไปโรงงาน อะไรนะเขาเรียกปูนบ่ ซีเมนต์ โอ้ my god รถใหญ่มาก ฮะอะไรพี่ สวยเนาะ เป็นเหมือนหมู่บ้านเราแล้วเนี่ยถนนเนี่ย คอนกรีตมีไฟติดข้างทางด้วยโอ้ my god รถไถ อ้าวตอนนี้ เข้าที่จอดก่อนนะ เราต้องจอดก่อน เพราะว่า จอดพักสายตา
เป๊ปซี่จอกหนึ่ง
มาเลย
เป๊ปซี่จอกหนึ่ง
อ่ะ
กินหอกินเป๊ปซี่ป่ะ
จอกว่ะ
สบายดี
พี่ไก่
นี
ฮะ
จอกว่ะ
่
ฮะ
จอกว่ะ
จอกแหละ
จอกเดียว
จอกเดียว จอกว่ะ เฮ้ย ทำไมวันนี้งามจัง
หืม
น้องเหมือนเขาเรียกอะไรนะ
น้อง ฮะ
เสริมสวยมา หรือเปล่า
แต่งสวยมาบะ
บ่
จริงเหรอสวยสวยแบบนี้ปกติอยู่แล้ว
บอ สวยเป็น
เป๊ปซี่จอกหนึ่ง สวัสดีน้องกาหลงคนสวย
น้องกันลง
เอาจักจอก
เที่ยวจอกหนึ่งคนอื่นไม่รู้
คนอื่นไม่รู้
คนอื่นเขาไม่เอาหรอกพี่คนเดียวที่จะอยากได้ พี่เป็นคนขาดหวานเนี่ยเสียงเขาเป็นคนอื่นอีก
เฮ้ย ผมไม่เอาอะไรเพราะ
น้องบอกว่าพวกพี่มาถ่ายเนี่ยอ๋อมันเป็นแนวนี้เหรอ เออ
น้องหนาวหรือร้อน
<laughs> น้องหนาวหรือร้อน
ก็เห็นใส่เสื้อกันหนาว
เออเราล่ะ
แล้วก็ร้อน
เปิดขายบอกกันหลง
ขาย
ขายไหม
เดี๋ยว ตอนแรงเดี๋ยวพี่มาแวะกินนะ
โอเค
ตอนนี้พี่ยังอิ่มอยู่อิ่มอกอิ่มใจน้องนั่นแหละ
อันนี้น้องเพิ่งกลับมาจากวังเวียง
จริงเหรอ
ไปเที่ยวมา
พี่ก็ไปวังเวียงเพิ่งกลับมาเหมือนกันเท่าใด
15,000
15,000
15,000
หวานไหมเนี่ยเป๊ปซี่จอกนี้เนี่ย
ของพี่จอกหนึ่ง
แน่สั่งทีละจอก
ไม่เดี๋ยวน้องจะทำทีเดียวไง
อ๋อไม่มันเป็น
โอ้ โห
แล้วจะถ่ายไม่นาน
หน่วยอ่ะ
ของพี่จอกเท่าไหร่จ๊ะ
แพงกว่าค่ะ15เท่ากัน ที่แพงกว่าสั่งทีหลัง
ไหนล่ะไปวังเวียงไม่เห็นใส่เสื้อเอียมช้างน้อยมาเลยเสื้อเอียมช้างน้อยน่ารักนะวันหลังไปต้องซื้อมานะจ๊ะ
พี่รู้ไหมน้องเขาเวลายิ้มมันน่ารักมากนะ
เออ
โอ้ยอย่าลืมโทรศัพท์ถ่ายรูปเลย
ฮะ เออ
น
ก้าวี่สั่งไหมก้าวสั่งไหม
ฮะ ฮะ จ่ายให้เหรอ
เออจ่ายมาจ่าย
โอเคจองด้วย
น้ำอ้อยไม่มีแล้วเหรอ
น้อย
อ้อยหมดแล้วเหรอ
มันเบิดยามแล้ว
เทียบ
อ๋อมันหมดยามมันแล้ว
ในตัวผมไม่เอาเงินมาสักตัวเลย
เออสักตัว
อ๋อ เดี๋ยวพี่เอาไตพี่วางไว้ตรงนี้ก่อนขายอะ แต่ไตคงไม่ได้ต้องให้หัวใจไปด้วย
อืม
น้องยิ้มไง
กุ๊กไก่จ่าย
ยิ้ม ยิ้ม เท่าไหร่ก็จ่ายไหวเลยนะเหมือน
อืมนี่
<laughs> คอมเมนต์ด่าอีกแล้วคอมเมนต์
แม่ค้าน่ารักนะ ขายทุกอย่างเลยขายน้ำขายเฝอขายข้าวเปียกขาย
อืม เอาแล้วผมพี่จ่ายไป
มีผัดกะเพราไหม
บ่มี
ไม่มีเหรอ
โอ้เล็บดำมากเลยไปลงนามา
แล้วถ้าอยากกินทำไงอ่ะ จะทำกิน <laughs> พี่อยากกินไข่เจียวมีบอก
เฮ้ย
บ่มี
หนูมี
มีแต่เฝอข้าวเปียกอย่างเดียวเลยบ่
สอง
ลาบแกง
รับกับแกงโอ้
โอ้ตะกร้าอยู่ตรงนี้วันหลังเราจะได้รู้
เอารู้ทำไม
เอ้ามันอยู่ตรงนี้ไงก็รู้ว่าตะกร้าอยู่ตรงนี้ก็แค่นั้นเอง
อืม เหรอโอ้เหมือนจะเป็นมาแบบเป็นมิตรอะ
มิจฉาชีพ
เดี๋ยวเราออกมาค่อยกินใช่ไหม
เออเดี๋ยวผมไปกินเผือหน่อยดีกว่า
เฝอข้าวเปียก
อ๋อนึกว่าจะเดี๋ยวออกมาค่อยกินเป๊ปซี่
เออแป๊บซี่พี่ฝากแช่ตู้ไว้ก่อนได้ไหม
โอ้
กาหลง
เขาไม่ขายเฟอร์แล้ว
ตรงนี้เขาเรียกบ้านอย่างแล้วนะ
บ้านเพราะว่า
บ้านโพวา
ว่า
ไม่ใช่บ้านผู้ว่าเนาะ บ้านโพวา
นี่
อ๋อจอกใหม่ครับจอกใหม่เลยแบบนี้
เอาเอาเอา
เดี๋ยวไม่
นี่เอาจอกใหม่เลย
นับนานๆลูกนับนานๆ กูกายแบงค์แสนให้เขาเขาจะได้ทอนไอ้นี่
อันนี้พี่จ่ายไปกี่จอกนะ
จ่ายสอง
เอารอ
อืม
จ่ายสองบ่
อันนี้จ่ายเท่าไหร่
เอา
เราจ่ายเท่าไหร่จอกเดียว
เอาแล้วจอกเดียวเห
เอา
จากเดียว
รอเออ
เอาจ่ายไปสามเลยจ่ายไปสามเลยเดี๋ยวผมก็ให้
จ่ายเป็นสามเลยก็ได้อ่ะ
จ่ายไปสามเลย
อันนี้เมื่อกี้ให้ไปสาม
45,000
มีทอน5,000
อ๋อ
นี่
ดีนะเกือบโกงน้อง
ถ้าเดินไปเลยได้ทำไงเนี่ยน้องก็จะ
เออ
พี่ยังไม่ได้จ่าย
จะวิ่งตามพวกพี่ป่ะถ้าเกิดพวกพี่จ่ายเงินไม่ครบเนี่ยวิ่งตามป่ะ
ไม่หรอกเขารอดักข้างหน้านี่แหละเดี๋ยวเราก็จะผ่านกลับมาทางนี้มันกลับได้ทางเดียว อืม
นี่เอาเสร็จยังพวกเรา
บ่ได้ไปเล่นไหน
ฮะ
เสร็จยัง
เลยเหรอเนี่ย
บ่
เสร็จแล้ว
เราไปวังเวียงไปมากี่มื้อเนี่ย
ไปอยู่2 ทิศ
หรอ
ส่งไปอยู่
ฮะ 2 อาทิตย์เลยเหรอ
ส่ง
ได้อะไรมาบ้างเนี่ยไปวังเวียงเนี่ย
ไปขี่เรือ
นี่
จริงเหรอม่วนไหมม่วนไหม
อืม
ม่วน
โอ้จะม่วนกว่านี้นะถ้าไปกับพี่
สอง ไม่ 2 อาทิตย์คือนั่งรถไป3
ฮะ
วัน
สะอืม
กลับอีก3 วัน
เออใช่นั่งรถก็หมดแล้ว
ใช่ไหมลูก
บ่ไปฮอดมื้อเดียวเลย
เหรอไปยังไงอ่ะไม่เร็วกันนั้น
จริงเหรอ เอารถไปเองเหรอ
นี่
อื
อ๋อ
ม ไปอยู่2 อาทิตย์เลย
ไปทางไหนทางเวียงจันทน์เนี่ยนะ
ผ่านเวียงหั่นแหละ
อ๋อ
รถจักรไปบ่
เอารถใหญ่
อันนี้เอาตลกใช่ไหม
ตลกตลก
โอเค bye bye จ้ะเดี๋ยวพี่มากินเฝอนะ
เฝอต้องกินเช้าหรือกินเย็น
ไม่เอาผมจะกินได้ทุกเวลาร้านเนี้ย
ไปไป
นี่ลืมผมกับน้องกำลังจะมาจอดลงดูว่าพี่จะแวะไหมแม่งแวะจริงด้วย
เรา
โอ้
มาฮอด
จริง
มาฮอดฮันข้าวเปียกฮันเฝอแล้ว
อันนี้
โทรว่าแม่เห็นอย่างนั้นนี่ไหม
กาแฟ
โอวัลติน
โอวัลติน
โอ้
ขายเป็นจอกแม่นวะ จอกเท่าไหร่นี่
จอกซาว
จอกซาว มันมีโอวัลตินกับพวกน้ำเป๊ปซี่
กินกาแฟนะคะ
ปรุงน้ำ
โอ้
ทำไมเจ้าปรุงน้ำไม่เป็น อ๋อปรุงน้ำคือไม่แซ่บเท่าแม่แม่ปรุงแซ่บกว่า โอ้โห
มีอะไรขายบ้าง
ข้าวเปียกกาแฟ
กาแฟกาแฟ
ข้าวเปียกก็เฝอกับน้ำร้อน
ต้มร้อน
อ๋อต้มร้อน
อ๋อถ้าน้ำร้อนไม่ขาย อะไรวะเนี่ย
จะสั่งอะไรกัน
อยากกินข้าวเปียก
เปียกหมูกรอบข้าวเปียกซีนต้มเปื่อย
เอาข้าวเปียกหมูกรอบ
พี่ชันเอาข้าวอะไรกรอบ
เอาทีละคน
เอาทำข้าวเปียกหมูกรอบก่อน
เดี๋ยว
แต่ใส่ถุงได้ไหม
ได้
โอเคเอาใส่ถุง
เอาถุงหนึ่ง
เออถุงหนึ่งพี่ไม่กินก่อนไงเดี๋ยวผมอยากซื้อ
อืม
คืออยากซื้อเพราะน้องเลย
มันมีข้าวเปียกข้าวป่ะ
บ่มีเป็นเส้น
โอ้โหข้าวเปียกข้าวนี่โบราณมากเลยนะ
อันนี้มาบุกครัวเลย
โอ้โห
ต้มแบบสด
แม่บอก
บ่มี
นี่ตัวจริงของคนปรุงปิ้งน้ำปรุงน้ำ
บ่มีพวกอย่างอื่นบ่
อันนี้ไม่เท่า
ๆอ๋ออันนี้แม่เท่าเนาะ แม่ไผ่สาวอันเป็นคนปรุง
แม่
อ๋อแม่น้องเฮ็ด
ไว้แล้วกับแม่
ก็เอาข้าวเปียกไหม
อ๋อ แม่น้องเป็นคนปรุงน้ำซุป แล้วน้องก็เป็นคนมาเฮ็ดเอง
เจ้ามีไอ้เส้นหมี่ขาวบ่ หมี่ขาวไวๆอ่ะมี
มีไวๆแบบ
ไม่ไวมีแต่ช้าๆพี่จำไหมอะ
อ๋อ เส้นร้อน
เอาเส้นร้อนเอาใส่ถุงได้ปะ
เส้นร้อนปูนเส้นไง
เออแยกไปได้ปะ แยกน้ำไปได้ปะ
แยกเส้นแยก
เส้น
แยกเส้นน้ำ
เจ้ากันแยกบอก
แยกด้วยเหมือนกัน
แยกดีกว่า
เอ้ยไม่ของพี่รวมเลยก็ได้เพราะเส้นมันไม่พองอยู่แล้วล่ะเส้นมันก็ได้แค่นี้แหละใช่ไหม
อ้าวแล้วไม่มีใครกินอยู่ร้านเลยใช่ไหม
อ้าวก็พวกคุณจะกิน
ต้องรีบกลับ
จะรีบกลับหรือเปล่าล่ะ
ลูกซีนกับ อ๋อ
อยากนั่งกินร้านไหมล่ะ
ก็กินร้านแหละ
จะกินกันหรือเปล่าล่ะพวกนั้นอ่ะ
กินที่นี่เลยครับ
เอากินนี่ก็ได้อะ
กินนี่แหละกินนี่แหละ
เอากินนี่แหละเอา
น้องหัวหมุนแล้ว
น้องหัวหมุนไม่บ้าพี่เลยหัวหมุนกว่าเลย
ชอบว่ะ คล่องแคล่วว่องไว ทำไมยิ้มตลอดเวลาเลย อันนี้คือเขินเหรอ
น้องอารมณ์ดี
อารมณ์ดี
เพราะมีเธออยู่
น้องทำช้าๆนะน้องนะ
อ่ะมาเบิ่งน้องเฮ็ด
นั่งก่อน
เปียกกันนะ
นั่งก่อน
เบิ่งน้องเฮ็ดข้าวเปียก
ซีนผม
มานั่งก่อน
ไออันเอาร้อนหมูกรอบหรือซีน
พี่ท่านเอาชิ้นเนื้อหรือว่าหมูกรอบ
เอาหมูกรอบดีกว่า
หมูกรอบ
เออนั่งติดแดดไว้ เออ
เดี๋ยวนุ่นเอาอะไรนุ่นอ่ะ
ไอ้กระกรอบคือกันเด้อข้าวเปียกกรอบหมู เออข้าวเปียกหมูกรอบ นี่
จะทันเขาไหมเนี่ย วันหลังเดี๋ยววันหลังมาถ่ายใหม่
มันจะอร่อยตอนน้อง
ผมจะมาถ่ายทุกวันพี่
จริงเหรอ
พี่ยัง
ไม่ใช่แค่น้องกาหลงนะผมก็หลงแล้วเนี่ย
ถ้วยหนึ่งอยู่ อ่ะ นี่วิธีการ ซับหมูกรอบ น้องทำไปยิ้มไป
อารมณ์ดี
แบบนี้แหละลูกค้าสิหลาย แม่ค้าอารมณ์ดีลูกค้าก็หลาย
มดก็กัด พี่ผู้ไก่มดก็กัด
ถ้าลงอยู่
นี่
นิดนึง
หลังจากปรุงแล้วนะ
ไอ้ของบ้านล้านนา
แม่บอกว่า
สุดท้าย
พริกเผ็ด
ไม่ได้ลงนะ
นะพริกเผ็ดมากเลย
ทิ้งหมดเลย
เอา มาม่ามาได้เนาะพี่มักเส้นมาม่าหลายกินจนหัวจะหยิกอยู่แล้ว
ไวๆไม่ได้
ไวๆก็ได้
ตอนนี้ กินกันอิ่มแล้วนะเดี๋ยว ลาน้องกลับก่อน
โอ้มานานเกินไปแล้ว
โอ้ยเสียงแทบบ่อยากออก
หนึ่งสอง
เผ็ด นี่แม่ ซอยซีนไว้แล้ว
เนี่ยชอบตอนหั่นชิ้นอ่ะ พี่
มาเป็นคนละคำก็กลับไปก่อนก็ได้ล้อเล่น
พี่ตอนหั่นชิ้นพี่
จะขายน้องทิ้งเลยเหรอ
ต้องเหมือนเลยนะเหมือนหั่นซอยจุนะ ได้แม่จริงๆเลยนะความงามนะ แม่บอกว่าทุกคนจริงนะ
สวยได้ลูกหรือเปล่าวะ
สวยได้ลูก
แม่ เต็มเลย
แล้วพ่อเหมือนพ่อด้วยไหม เหมือนก็เหมือนด้วยอ๋อ
ส่วนไหล
นี่เหมือนเป๊ะเลย
ส่วนไหน
เหมือนพ่อ
แล้วช่วย
ตรงคิ้วตรงตา
อ๋อแล้วช่วยแม่เฮ็ดมากี่ปีแล้วเนี่ย
หาการเริ่ม
อ๋อ ตั้งแต่เริ่มเปิดเลยก็เป็นเลย อ๋อ
เปิดจักปีแล้วจ๊ะ
หาก็เปิดเดือน
ฮะ โอ้ เปิดปีนี้บ่ โอ้
แล้ว
เคยเปิดแล้ว
ปลายปี ปลายปีจ้ะ
อ๋อ แต่เคยเปิดมาแล้ว
แต่ว่าปิดแล้ว ลาวไปเฮ็ดอยู่อันเวียงพู้น แล้วกลับมาขาย
อ๋อ ที่นี่เขาเป็นภูไทยใช่ไหม
ไม่
ภูไทยก็จะพูดแบบเคยไหม
ไม่ใช่ภูไทย เป็นบ่
ฮะ เป็นอะไรนะ
ตรง
เป็นลาวเลยใช่ไหม เป็นแค่ลาวสูง ลาวต่ำอะไร ไม่เกี่ยว
เป็นลาวเลย
เป็นลาว
ไม่ใช่ภูไทยอะไร
อ๋อ
65 เอี่ยวพี่ ลาวสูง
งง นี่ก็เลยงง บอกหนูจะเล่นโทรศัพท์ไม่ได้เล่นเลย พวกพี่มาถ่ายอะไรเนี่ย
กาหลง
โอเค อ้ายกลับก่อนเด้อ
อ้ายกลับก่อนเด้อ
บ๊ายบาย
ลาไปด้วย